สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้นะครับ จะพูดถึงเรื่องของการแสดงแผนที่นะครับใน Android Application นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับจากการสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ ครับ แล้วก็นี่ผมเลือกเป็นเวอร์ชันห้า นะครับ แล้วก็คลิก next นะครับ ครับก็ Activity นะครับ เลือกแบบนี้ครับ เป็น Google Map Activity นะครับ แล้วก็คลิก next นะครับ ครับก็ finish ไปนะครับ ครับเขาก็มาที่หน้านี้ให้เลยนะครับ หน้า เอ็ก เอ็ม แอล นะครับเขาบอกว่าก่อนที่จะรันแอปตัวนี้นะครับ ก็ต้องได้คีย์มาก่อนนะครับ ต้องได้ Google Map เอ พี ไอ Key มาก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการเนี่ยก็ให้ไปที่ลิงก์นี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาคีย์มาแปะนะครับ ตรงด้านนี้นะครับ ครับ ก็ไปที่ลิงก์นะครับ ก๊อปลิงก์มานะครับ วางเข้าไปนะครับ หา โอเค เอาใหม่นะครับครับ เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับ ผมลองรันโปรเจกต์นี้ไปก่อน เออลืมไปนะฮะ ก่อนที่จะรันเนี่ยนะครับ ต้องต้องแก้เวอร์ชันนิดนึงนะครับ คือเครื่องผม Google Play Service เนี่ยเป็นเวอร์ชัน เก้าจุดสี่ กว่าๆนะครับ ผมก็แก้ให้ให้ตรงกันนะครับ ก็ไปที่ไฟล์นี้ครับ build Gradle นะครับ แล้วก็ไปแก้บรรทัดนี้นะครับ ของเดิม เก้าจุดแปด นะครับ แก้เป็น เก้าจุดสี่ นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มนี้ครับ sync now นะครับ อันนี้ก็คือให้ build ไปพลางๆก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเสียเวลานะครับ ก็กลับไปที่ตัวลิงก์เมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็สร้างโปรเจกต์นะฮะ กด continue ไปนะครับ ครับก็รอนะครับให้ตรงนี้ทำงานเสร็จก่อนนะครับนะครับกำลังสร้างโปรเจกต์อยู่นะครับโอเค ฝั่งนี้ก็น่าจะซิงค์เสร็จแล้วนะครับ ครับก็ ให้บิวก่อนนะครับพลางๆนะครับ เพื่อที่ไม่ให้เสียเวลานะครับ อันนี้สลับสลับมานิดนึงนะครับ โอเคนะครับ อันนี้กลับมาที่ตัวเว็บเมื่อกี้อีกนะครับ ที่ต้องการที่จะสร้าง เอ พี ไอ key นะครับ ก็กดปุ่มนี้ฮะสร้าง เอ พี ไอ key นะครับ ครับก็สร้างมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ก๊อปนะครับก๊อป key ตัวนี้ไปแล้วก็ปิดนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ กลับไปที่ Android Studio นะครับ เอา key ไปวางนะครับที่ไฟล์ เอ็กซ์ เอ็ม แอล นะครับ ที่เขียนว่า your key here นะครับ copy key เมื่อกี้ไปวางนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ อันนี้รันไม่ได้นะ เพราะว่ายังไม่ได้คีย์มานะครับ ผม ผมก็เซฟนะครับ อาจจะต้องรันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ครับก็รออยู่นะครับตอนนี้นะครับ วิ่งอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับกำลัง บิวอยู่นะครับ โอเคนะครับ มาหรือยัง อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็รันแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นแผนที่แล้วนะครับ อืม ยังเหมือนกับภาพตรงนี้ไม่มานะครับ ไม่รู้เกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวก็ดูคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ คลิปต่อไปจะพูดถึงเรื่องของการปักหมุดเข้าไปนะครับในแผนที่ แล้วก็การลบหมุดนะครับ การแก้ไขข้อมูลของหมุดตัวนี้นะครับ